สวัสดีค่ะลูกๆทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับกิจกรรมแสนสนุก Kid's Kitchen ค่ะ และวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเมนูแสนอร่อยทำง่ายเหมือนเดิมเลยค่ะ มาให้เด็กๆได้ทำนะคะ เมนูนี้นะดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ เพราะว่าใช้ผลไม้นี่ ใช้แอปเปิลนะคะ ชื่อเมนูวันนี้นะคะ ชื่อว่า Apple Donut ค่ะ โอ้โห แค่ชื่อก็น่าทานแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้เราจะใช้วัตถุดิบอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะ และสำหรับวัตถุดิบที่เราจะใช้กันวันนี้นะคะ มีไม่กี่ชนิดเองค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือนี่เลยแอปเปิลนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะใช้แอปเปิลหนึ่งลูกนะคะ และอย่างต่อไปค่ะก็คือช็อกโกแลตค่ะ วันนี้นะคุณนัทใช้ white chocolate นะคะ แล้วก็ dark chocolate ค่ะ แล้วก็มีอีกถ้วยหนึ่งค่ะ นี่วันนี้นะสำหรับสาย healthy ค่ะ เราก็จะใช้เป็นอะไรรู้ไหมคะ โยเกิร์ตรสธรรมชาตินั่นเองค่ะ และอีกอย่างนะคะที่เราจะใช้ตกแต่งกันนี่เลยค่ะ ก็คือเกล็ดน้ำตาลนะคะ แสนอร่อยเลยค่ะ เด็กๆเลือกได้เลยค่ะว่าอยากได้สีอะไรแบบไหน เตรียมมาได้เต็มที่เลยค่ะ โอเคค่ะ วัตถุดิบเรามีแค่นี้เอง เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำขั้นที่หนึ่งกันเลยค่ะ และสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเตรียม Apple Donut ก่อนค่ะ เอ๊ะ และ Apple จะเป็นโดนัทได้ยังไงล่ะ อืม รู้แล้วค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะ เราจะต้องล้างทำความสะอาดเปลือกแอปเปิลให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะเราจะไม่ปอกเปลือกค่ะ แต่เอ๊ะ จะทำยังไงเขาเป็นโดนัทนะ รู้แล้ว เราต้องหั่นแบบนี้นั่นเอง นี่ค่ะ เราจะต้องใช้มีดนะคะ ขั้นตอนนี้จะคม เด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วย แล้วก็จะต้องเตรียมเขียงด้วยหนึ่งอันนะคะ วิธีการก็คือเราจะหั่นตรงกลางของแอปเปิลนี่นะคะ ให้เป็นแว่นนะคะ ขนาดเนี่ยไม่ต้องหนามากและไม่ต้องบางมาก กำลังพอดีนะคะ ประมาณ ห้า มิลหรือว่าครึ่งเซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหั่นกันเลยค่ะ หั่นประมาณ ห้า มิลนะคะ ครึ่งเซนนะ ขั้นตอนนี้ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ ลูกๆ นี่ค่อยๆหั่นลงไปนะคะ นี่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ได้ออกมาแล้ว นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้ Apple Donut แล้ว แต่ยังไม่ค่อยเหมือนโดนัทเท่าไหร่เลย เพราะว่าโดนัทต้องมีอะไรตรงกลางคะ ใช่แล้วค่ะ โดนัทต้องมีรูตรงกลาง งั้นเดี๋ยวเรามาทำรูให้เขากันนะคะ วันนี้คุณนัทจะใช้นี่เลย ฝาขวดค่ะ ที่เป็นโลหะนะคะ อย่างนี้นะ เราก็จะกดลงไปนะคะ ให้เขามีรูโดนัทพอดีเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามากดกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราได้ Apple Donut เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปสนุกมากๆเลยค่ะ เราก็จะทำการตกแต่ง Apple Donut ของเรานะคะ ด้วยซอสที่เราเตรียมไว้ไม่ว่าจะเป็น white chocolate หรือ dark chocolate หรือโยเกิร์ตนะคะ แต่ว่าตัวซอสที่เราจะราดนะคะ เด็กๆอย่าลืมนำช็อกโกแลตของเราไปละลายในไมโครเวฟก่อนนะคะ อย่างอันนี้นะ คุณนัทผสมนมลงไปนิดนึงค่ะ นั่นคือเทคนิคนะคะ ให้ช็อกโกแลตของเราเนี่ยข้นเป็นน้ำแบบนี้เลยนะคะ นี่ส่วนอันนี้คือ dark chocolate ค่ะนะคะ แล้วก็โยเกิร์ตค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรเพื่อสุขภาพนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาตกแต่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆค่อยๆลาดนะคะ ซอสช็อกโกแลตลงไปค่ะ อันนี้เป็น white choc นะคะ นี่สีเดียวกันกับแอปเปิลเลย เห็นไหมคะ อันนี้เป็น dark choc นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ Apple Donut เราใกล้เสร็จแล้วค่ะ ขาดนิดเดียวเองนั่นก็คือการโรยเกล็ดน้ำตาลน่ารักน่ารักลงไปบน Apple ของเราค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันตกแต่งดีกว่าค่ะ เด็กๆเตรียมไว้เลยนะคะ นี่เราใช้ช้อนตักนะคะ แล้วค่อยๆโรยเขาลงไปนะคะ โอ้โห น่าอร่อยมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ Apple Donut น่าทานมากๆเลยค่ะ เด็กๆลองดูสิคะ วันนี้นะ เราทำเป็นของว่างสำหรับมื้อบ่าย หรือจะทำในงานปาร์ตี้ของครอบครัวก็ได้นะคะ เวลาไหนก็ทานได้เช่นกันค่ะ ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นแอปเปิลยิ่งถ้าเด็กๆโรยหน้าด้วยโยเกิร์ตนะคะ จะเป็นเมนูสุขภาพเมนูหนึ่งเลยค่ะ ว้าว น่าทานมากๆเลย แล้ววันนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมไปทำ แล้วอย่าลืมค่ะ สิ่งสำคัญเลย ถ่ายรูป ส่งคลิปวิดีโอ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูนัทชมด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณนัทจะลองชิมค่ะ และให้คะแนนกับเมนูนี้ดู เด็กๆอย่าลืมให้คะแนนแล้วบอกกันด้วยนะคะว่าเมนูนี้ได้กี่คะแนนค่ะ วันนี้นะคะ คุณนัทลาไปก่อน แล้วเราพบกันใหม่เมนูหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ